สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำดวง คลิปดวงคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ความน่ารักความสดใสของคุณ ไปทำให้ใครหมั่นไส้ หรือว่าอิจฉาคุณหรือเปล่า สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเปิดลัคนาราศีของคนน่ารัก และก็คนที่มีความสดใสอยู่ในตัวเองนะคะ เออขอขอพลังงานของคนน่ารักหน่อยนะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ สันคนเกิดวันอาทิตย์ ธาตุไฟวิโก้ราศีกันธาตุดิน มูลราศีมีนราศีกรกฎอคอเรอคอเรราศีกุมธาตุลมนะคะ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำแล้วก็เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดของคุณมีเลขห้า สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบห้า แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบแปด สาม สอง หก ยี่สิบ นะคะ มีหรือเปล่า ลัคนาราศีของคนน่ารักที่ไปทำให้ใครบางคนอิจฉาแล้วก็หมั่นไส้มาดูก่อนมาดูพลังงานของความน่ารักความสดใสในตัวคุณนะคะ ที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ขอใช้ไพ่ Oracle พลังงานความน่ารักความสดใสในตัวคุณ You deserve love นะคะ เวลาคุณทำงานเนี่ยนะ คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะไม่ได้สนใจคนอื่นนะคะ ไม่ว่าคนอื่นก็จะมองคุณยังไงก็ตามแต่ แต่คุณโฟกัสที่ตัวคุณเอง Religious Factor นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับมีความที่วิตกกังวลนะคะ ในสิ่งที่ทำในเหตุการณ์ที่มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณน่ะคิดจะทำอะไรเนี่ย คือจะต้องระมัดระวัง กลัวว่าจะคนอื่นจะไม่ชอบอย่างเงี้ยนะคะ คือคิดโน่นคิดนี่คิดนั่นเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างที่จะเรียกว่าเกรงใจคนอื่นก็ได้นะคะ Passion เนี่ย มีความหลงไหลในสิ่งที่ทำหรือว่าบุคคลที่ถ้าใครได้เป็นแฟนคุณนะ คุณจะให้ความสำคัญกับคนคนนั้นเป็นพิเศษเลย It is safe for you to love ใครได้อยู่ใกล้คุณ ก็มักที่จะมีความสุขนะคะ อยู่ใกล้แล้วก็มีความสุขโดยเฉพาะคนที่รักคุณเพื่อนๆของคุณ Express your love นะคะ ก็เป็นเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจดูแลนะคะ ความสัมพันธ์นะเพื่อนหรือว่าบุคคลรอบข้างหรือว่าคนรักอะไรประมาณเนี้ยนะ เครมิซี่นะ ใครได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยคือเป็นประมาณที่แบบว่าอบอุ่นนะคะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นเป็นพิเศษ Make the effort ก็คุณน่ารักอยู่กับคุณแล้วคุณแบบประมาณที่ เป็นเหมือนคนที่เป็นตัวของตัวเองอะนะคะ นิสัยน่ารักเหมือนเด็กๆอะนะคะ Keep an open mind นะคะ อยากจะให้คุณเหมือนเปิดใจบางสิ่งบางอย่างด้วยนะว่า เอ่อ ให้รับรู้ เรื่องราวของบุคคลรอบข้างนะคะ เหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะสนใจ นะการกระทำที่มันอาจจะเป็นพลังงานลบๆอะไรเงี้ย แต่คุณมักที่จะมองเห็นเป็นพลังงานบวกๆ บางทีมันก็เหมือนกับ ทำให้คุณเหมือนชะล่าใจในการระแวดระวังตัวเองด้วย New Love นะคะ คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ ความ ความรักใหม่ คนใหม่นะ ที่เขาสนใจในตัวคุณ Codependency นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณเหงาๆ พลังงานของคุณจะเหมือนกับเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะดูโรแมนติกนะคะ นั่งอยู่คนเดียว นั่งกินข้าวคนเดียว นั่งเหม่อลอย First นะคะ เอ่อ คุณจะได้มีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่าๆนะคะ กลับมาสานสัมพันธ์ใหม่ To Love และคนอย่างคุณควรค่าที่จะได้เจอความรักแท้มิตรภาพแท้ นะคะ ก็คนน่ารักอย่างคุณเนี่ย คุณไม่ต้องไปสนใจเลยว่าใครจะ เอ่อ มองว่าคุณแบบ มันน่าหมั่นไส้จังเลยอะนะ คุณน่ารักเกินเบอร์อะไรอย่างงี้นะคะ ความน่ารักของคุณน่ะทำให้คุณไม่แคร์ในเรื่องของคำพูดการกระทำของคนที่ชอบกลั่นแกล้งคุณอิจฉาคุณเนาะ เรามาดูพลังงานของคนที่เขา ไม่ชอบในความน่ารักของคุณเลยนะคะ คิดว่าคุณเสแสร้งแกล้งทำอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าทำเพราะว่าเหมือนกับคือต้องการ เรียกร้องความสนใจ อยากจะให้คนรักนะ ประมาณที่เหมือนกับว่าทำตัวไร้เดียงสา อาโนเนะคิคุอะไรเงี้ยนะคะ มีไหมพลังงานของคนที่รู้สึกหมั่นไส้ในความน่ารักของคุณนะคะ พลังงานนะของคนคนนั้นที่เขารู้สึกหมั่นไส้ในความ น่ารักของคุณนะคะ พลังงานของคนที่เขาหมั่นไส้ในความน่ารักของคุณ บอกไว้เลยว่า <laughs> นะ คุณไม่ได้น่ารักอย่างเดียวค่ะ คุณสวยด้วย ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็สวยดูดีมีเสน่ห์ นะคะ มีชื่อเสียง มีความสำเร็จ เดอะสตาร์เนี่ย อยู่ใกล้แล้วคือแบบ อืม นะคะ อบอุ่นนะคะ เดอะสตาร์เป็นพลังงานของคนที่ มีความอ่อนโยนนะคะ มีความอ่อนโยนในตัวเอง เป็น The เอ่อ เรียกว่า The Emperor เอ่อ The Empress อีกอะนะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ มีความเป็นคุณแม่นะคะ อยู่ใกล้ชิดแล้วรู้สึก อบอุ่นสบายใจ นะคะ เหมือนอยู่กับคนในครอบครัวอยู่กับคุณแม่ คุณอาจจะมีความที่เหมือนกับคำพูดคำจาของคุณ การพูดของคุณ การแนะนำของคุณเนี่ย เป็นเหมือนคุณแม่ของเขาเลย ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า ไม่ค่อยที่จะมีพลังงานลบอะ เหมือนมีแต่พลังงานบวกนะ พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ทำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็เหมือนตัวคุณเนี่ยประมาณที่ใส่ใจบุคคลรอบข้างเป็นพิเศษด้วย นะคะ คุณมีความรู้มีความสามารถมีความเก่งมีความฉลาด นะ เข้าใจบุคคลรอบข้างเป็นอย่างดีว่าเขาเนี่ยเป็นคนชอบฟังเรื่องอะไร ต้องพูดเรื่องอะไรกับเขานะคะ ประมาณนี้ใส่ใจนิสัยบุคคลรอบข้าง นะ ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ของความที่ เอ่อ เห็นอกเห็นใจคนอื่นเป็นพิเศษนะ โดยเฉพาะเพื่อนรักของคุณ คนรักของคุณนะคะ เขาก็มองว่าคุณเป็น The Lover The Star เนี่ย คือพลังงานมีเสน่ห์ มากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีแฟน หรือว่าไม่มีแฟน เป็นสาวโสด เป็นพ่อม่ายอะไรก็แล้วแต่ แต่ทุกคนนะคะ มองว่าคุณน่ะน่ารัก แต่สำหรับ คนคนนี้นะคะ คนที่เขารู้สึกหมั่นไส้ในความน่ารักของคุณ หมั่นไส้ในความสวยของคุณ เขาอ่ะก็เหมือนกับเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะ รูปร่างหน้าตาดี นะคะ เออ ขยันทำงาน แต่มักที่จะเหมือนกับว่า มีความรู้สึกไม่ชอบ เออ ชอบตัดสินคุณในบางเรื่องก็ได้นะคะ บางเรื่องที่คุณประมาณที่แบบพูดหรือว่าคิดหรือว่าทำอะไรที่มัน มันเกินตัว มันเป็นผู้ใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานได้ เนี่ยเป็น King of Wands อะนะ เป็นพลังงานเหมือนผู้ชาย นะคะ นิสัยเหมือนผู้ชาย เป็นผู้หญิงนิสัยเหมือนผู้ชายก็ได้ ห้าวๆอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย ชอบตัดสินตัวคุณนะคะว่า คุณเป็นแบบนี้ คุณทำแบบเนี้ย คือมันทำนิสัยเกินตัว หรือว่าทำตัวที่แบบเหมือนโดดเด่นเกินไป แต่ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่มันอาจจะเป็นบุคลิกนิสัยส่วนตัวของคุณ ที่ทำให้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ รู้สึกหมั่นไส้ นะ ทั้งๆที่มันประมาณที่แบบว่า มันดูเป็นผู้ใหญ่อะ มันดูเป็น เป็นคนที่เหมือนมีความรู้เก่งฉลาดนะ พูดเก่ง คุยเก่ง มีความรู้มีความสามารถรอบด้านเลย นะคะ ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกคอมเมนต์คุณ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนเก่งในเรื่องของการทำงานด้วยนะ เขาอาจจะเหมือนรู้สึกหมั่นไส้คนที่เก่งกว่าเขาประมาณนี้ นะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะ เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเป็นบุคคลรอบข้างนะคะ สังคมรอบข้างของคุณ หรือว่าเขาอาจจะเหมือนกับประมาณที่เห็นคุณเก่งกว่า คนในครอบครัวของเขาเก่งกว่าลูกสาวของเขานะ คนข้างบ้านป้าข้างบ้านหรือเปล่า นะคะ เรามาดูกันแรนดอม ความน่ารักของคุณ ความสดใส ความเก่ง ความฉลาดในตัวคุณเนี่ย ทำให้คนคนนี้เขารู้สึกอิจฉาแล้วก็หมั่นไส้เนาะ อืม หกคทา มีความสำเร็จนะคะ สำเร็จในเรื่องของการงานในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะโอ้อวดด้วยนะคะ ไม่ค่อยที่จะโอ้อวด ไม่ค่อยที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองทำ นะ เป็นคนที่เหมือนมีความรู้รอบด้านเลย แต่ไม่เคยจะบอกคนอื่นนะว่าตัวเองรู้อะไรบ้าง เก่งอะไรบ้าง คนในครอบครัวก็อาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยชื่นชมคุณอะนะคะ แต่ มันจะมีคนบางคนนะคะ รู้สึก ไม่ชอบนะคะ รู้สึกว่าคุณน่ะชอบทำอะไรเงียบๆคนเดียว ชอบเก็บตัวหรือว่าชอบไปไหนมาไหนคนเดียวประมาณเนี้ยนะ พลังงานของคนคนนี้เวลาที่คุณเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าทำอะไรคนเดียว เขารู้สึกไม่ชอบ นะคะ ไม่ไม่อยากจะให้คุณโดดเด่น ไม่อยากจะเห็นคุณแบบทำดี หรือว่า กตัญญูกับพ่อกับแม่กับคนในครอบครัวเนี่ย มาดูพลังงานคนนี้หน่อยสิ The High Priestess อะเป็นพลังงานของใครเอ่ย ไม่ชอบความน่ารัก ไม่ชอบความดี ไม่ชอบเห็นคุณทำดี แปดดาบ อืม คุณจะต้องเจอกับเขาทุกๆวันนะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ เป็นเพื่อนร่วมงานได้ เป็นคนรู้จักได้ เป็นญาติพี่น้องได้ด้วยนะคะ เออ บางคนท่านก็แบบเหมือนประมาณเป็นญาติพี่น้องห่างๆอะไรเงี้ย เขาก็มองว่าคุณแบบ เดอะสตาร์เนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะสวย สวยกว่าเขานะคะ เออ เป็นญาติพี่น้องห่างๆป่ะ คุณสวย คุณโดดเด่น คุณดูดีกว่าเขา ทำงานเก่งเงี้ย ก็รู้สึกในสิ่งที่คุณทำเนี่ย เขาทำไม่ได้ เขาทำไม่เป็น แล้วเขาก็ได้เหมือนกับว่าหน้าตาไม่ดี หน้าตาไม่สวย หรือว่าคุณอาจจะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับหน้าตาของคุณ สวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะ แต่เขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้ทำ แต่เขาก็มองว่าคุณเนี่ย ไม่เห็นจะสวยเลย ไปศัลยกรรมอะไรมา ไปทำที่ไหนมาหรอ นะ ก็จะติโน่นนะคะ ว่าตรงนี้นิด ว่าตรงนี้หน่อยให้กับคุณเนี่ย ทั้งๆที่แบบตัวคุณเนี่ย เหมือนกับที่คุณไปทำศัลยกรรมหรือว่าทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็เป็นเงินของคุณทั้งนั้นเลย แต่คุณทำเพราะว่าบางทีคุณอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับการโชว์ในเรื่องของรูปร่างหน้าตา เป็นนางแบบ เป็นดาราอะไรเงี้ย แต่คนคนนี้เขาอาจจะทำงานธรรมดาที่แบบไม่ต้องใช้รูปร่างหน้าตาไง เขาก็เลยติเตือนว่าคุณนะคะ บางทีก็เป็น เออญาติพี่น้องญาติทางแม่ญาติทางพ่อญาติห่างๆเนี่ยนะก็ประมาณที่แบบว่าเห็นคุณไปศัลยกรรมทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะคะมันก็ดูดีขึ้นอะนะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับบอกว่าโอ๊ยไปทำทำไมให้มันสิ้นเปลืองคนเราต้องขายความรู้ความสามารถสิไม่ใช่ไปขายอะไรรูปร่างหน้าตาอะไรเนี่ยทำไปเนี่ยคือแบบเราขายความเป็นตัวของตัวเองดีกว่าไหมอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีความที่แบบ เออเวลาที่เราไปศัลยกรรมทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราเองนะจะมีคนไม่ชอบเราหรือว่าติว่าเอ๊ะตรงนี้ไม่สวยเลยนะคะแล้วก็จะมีพลังงานของคนที่ประมาณที่ The Judgment เก้าดาบ ไม่ชอบนะคะไม่ชอบในเรื่องของการที่ ถ้าคุณจะทำให้ตัวเองสวยหล่อหรือว่าดูดีขึ้นนะคะผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกว่า สิ่งที่คุณไปทำนะคะเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของคุณ มันทำให้ตัวเขาเนี่ย คือเขาไม่ชอบในตัวเขาอยู่แล้วเขาอาจจะเหมือนกับว่า ไม่มีตังทำก็ได้นะเออนะคะ ไม่มีตังจะไปทำสวยแต่จริงๆแล้วคือลึกๆในใจแล้วก็คืออยากจะทำนะ นะคะอยากจะเป็นอยากจะทำอยากจะสวยอยากจะดูดีเหมือนคุณนั่นแหละแต่ก็มักที่จะพูดว่าโอ๊ยไม่เห็นจะไปต้องไปทำเลยศัลยกรรมน่ะคือฉันน่ะเป็นคนเก่งอยู่แล้วขายความรู้ความสามารถดีกว่า ทำไปก็แค่นั้นไม่ใช่ดาราดังทำไปก็สวยได้แค่นี้เองเบ้าหน้ามันมีแค่นี้อะไรประมาณเนี้ยนะคะมันก็จะมีคนพูดเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไปทำน่ะนะคะแต่ว่า คุณคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรนะคะ The Hangman บางทีคุณก็รู้สึกแย่นะคะแต่คุณก็เข้าใจว่าอ๋อ คนเหล่านี้นะคะ คือมันมันก็ไม่แปลกอะไรหรอกที่เขาจะไม่ชอบหรือว่า รู้สึกแย่กับสิ่งที่คุณทำเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเหมือนคุณเขาอาจจะไม่มีตังค์ที่จะได้ทำเหมือนคุณ นะคะคือมันจะทำออกมาจะสวยหรือว่าหล่อหรือว่าจะไม่สวยหรือว่าจะไม่หล่อเนี่ยการทำศัลยกรรมเนี่ยมันก็เป็นความพอใจ นะคะแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่แบบตัวเองอยากจะทำจริงๆหรือว่าความบกพร่องนะคะแต่พอคุณทำไปแล้วคุณมีความสุขอ่ะคุณไม่แคร์นะคะว่าคนอื่นเขาจะพูดเขาจะติเตือนยังไงนะคะแต่ก็เหมือนกับว่าคือการที่คุณเมินเฉยหรือว่าไม่ใส่ใจบุคคลเหล่านี้มันก็ทำให้คุณเหมือนกับว่าใช้ชีวิตนะคะอย่างอิสระเสรีนะคือไม่ต้องไปแคร์คำพูดนะคะ ความน่ารักในตัวคุณไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา นะคะนิสัยใจคอเนี่ยก็ทำให้คนเหล่านี้นะคะหลายๆคนเลยที่เขารู้สึกเหมือนกับว่าคำพูดของเขาการกระทำของเขามันไม่ได้มีนะผลกระทบต่อจิตใจของคุณเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะโดยเฉพาะนะคะคนที่ชอบบูลลี่คนอื่นเนี่ยคือแบบคือจริงๆแล้วเขาก็อยากทำแหละคุณแต่เขาไม่มีตังค์ทำไงแล้วจริงๆแล้วคือเขาก็อยากจะเหมือนกับว่า เอ่อเรียกว่ามีชื่อเสียงหรือว่ามีความสำเร็จเหมือนคุณแหละนะคะหรือว่าอยากจะทำนิสัยแบบคุณนั่นแหละแต่เขาคือแบบ ด้วยความที่ เออเขาเป็นคนแบบเนี้ยนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้น่ารักเหมือนคุณ หรือว่าอยากจะมีคนรัก อยากจะมีคนชื่นชม แต่มันก็ทำไม่ได้อะนะคะ มันก็อยู่ที่ในเรื่องของความรู้สึกจิตใต้สำนึกนะคะ ด้วยตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนนิสัยแบบนี้แล้วนะคะ ประมาณที่ชอบพูดแซะกันแน่กันแหนคนอื่นหรือว่านะคะ รู้สึกประมาณที่ทำอะไรแล้ว คือมันไม่พอใจอะนะ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าบุคคลที่มักที่จะซุบซิบหรือว่าอิจฉาหรือว่ากลั่นแกล้งนินทาแซะคุณเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มบุคคลที่เขาอะอายุมากๆเงี้ย คือเขาไม่มีโอกาสที่จะไปทำศัลยกรรมแล้วมันหมดช่วงวัย ทำไปก็แค่นั้นประมาณนี้ หรือว่าเขาอาจจะไม่มีเงินพอที่จะไปทำ แต่จริงแล้วเชื่อเถอะ ถ้าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เขาต้องไปทำ ไปดึงหน้านะ ไปเสริมไปเติมไปแต่ง ให้เขาสวยให้เขาน่ารักอยู่แล้วอ่ะ ไม่มีใครอยากจะแก่หรอกนะคะ แต่มันติดอยู่ที่แบบ ติดอยู่ที่ในเรื่องของการเงินนะ ติดอยู่ที่ในเรื่องของการที่แบบว่า เออ นะ เงินเหลือกินเหลือใช้ไหมอะไรเงี้ย คือมันต้องไปทำทุกคนอยู่แล้ว อยากสวยอยากหล่ออยู่แล้วนะ เขาก็พูดแซะพูดต่อว่าคุณไปอย่างนั้นแหละนะคะ คือจริงๆแล้วคนเรามันไม่ได้รู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่หรอกนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็ต้องเหมือนกับว่า คือคนที่เขาพูดแบบนี้คือลึกๆในใจแล้วนะคะ คนที่อิจฉาคนที่แบบหมั่นไส้ในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คือเขาทำไม่ได้ ก็แค่นั้นเองนะคะ ก็แค่เปรียบเทียบตัวคุณ คุณไม่ต้องไปใส่ใจเลยอะนะคะ ดูสินะคะ เขาไม่กล้าทำหรอก แล้วเขาก็รู้สึกแย่นะกับตัวเขาเองด้วยอะ รูปร่างหน้าตาของเขา นิสัยของเขานะคะ การเงินของเขานะคะ รายได้ของเขาอะไรต่างๆ ภาระต่างๆ จริงๆแล้วคนเราคือมันก็อยากสวยอยากหล่อ อยากน่ารัก อยากมีคนห้อมล้อม อยากมีคนที่แบบเหมือนคอยมาเป็น เอฟ ซี คอยติดตามมาชื่นชมอ่ะนะ เธอสวยเนาะวันนี้เธอแต่งหน้าสวยนะ เธอแต่งตัวสวยนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเหมือนกับว่า เออ ตัวคุณเนี่ยนะ ด้วยความที่ตัวคุณเป็นพลังงานของเก้าเหรียญนะ ผู้หญิงผู้ชายเก้าเหรียญที่ เออ มีเงินพอที่จะสามารถที่จะนำเงินมาเสริมเติมแต่งตัวเอง หรือว่าทำตัวเองให้เฉิดฉายดูดีมีเสน่ห์ในสังคมนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนเหมือนคนอื่นนะคะ ก็เลยทำให้คนที่แบบเขาไม่มีโอกาสที่จะได้สวยได้หล่อได้ดูดีได้เพอร์เฟกต์ได้มีชื่อเสียงเหมือนคุณ ได้ทำเหมือนคุณนั่นเองนะคะ ฉะนั้นจงเหมือนกับพอใจ จงรู้สึกดีกับความรู้สึกนะที่เขาอยากจะอิจฉาคุณนะ หรือว่ารู้สึกแซะคุณประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องไปรู้สึกแย่เลยนะ จริงๆแล้วเขาอยากจะชื่นชมคุณนั่นแหละ ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ สองเหรียญ in reverse นะคะ คือคุณจะเจอบุคคลแบบเนี้ย เจอสังคมแบบเนี้ยทุกที่เลยนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าการที่คุณจะนำคำพูดความคิดการกระทำของคนเหล่านี้มาใส่ใจหรือเปล่านั้นนะคะ มาทำให้จิตใจของคุณนะคะ ความน่ารักของคุณนะคะ มันลดลงหรือว่ามันจะเพิ่มขึ้นแค่ไหน ขอให้คุณเหมือนกับว่ามีความที่รู้สึกว่า เออ ชื่นชม รู้สึกพอใจกับคำพูดของเขา การกระทำของเขาลึกๆแล้ว เขาอยากจะชื่นชมยินดีกับคุณนะคะ หรือว่าบางทีอะคำติเตือน คำอิจฉา หรือว่าการแซะของคนอื่นนะ ความหมั่นไส้ของคนอื่น อาจจะทำให้คุณเป็นเหมือนกับว่าเห็นภาพสะท้อนนะ ในตัวคุณว่า เออ ตรงนี้ไม่ควรที่จะทำ สิ่งนี้ไม่ควรที่จะทำนะ เราจะได้แก้ไข หรือว่าประพฤติตัวใน ในสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วก็ทำให้คนอื่นเหมือนพอใจมากขึ้นนะคะ ให้เขาเหล่านี้นะ ความอิจฉาหรือว่าความกลั่นแกล้งของเขาเนี่ยเป็นภาพสะท้อน ย้อนให้คุณได้เห็นสิ่งที่ไม่ดีของคุณในตัวคุณแล้วให้คุณปรับเปลี่ยนนะคะ อืม ก็ ก็อาจจะต้องเหมือนกับมองในภาพลักษณ์ที่ดีหรือว่าการเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวก หรือว่าถ้าแบบเหมือนเจอพลังงานที่แย่จริงๆอ่ะนะคะ ก็เหมือนกับให้แสดงออกถึงความมั่นคงในด้านของจิตใจของคุณ ให้เขาได้เห็นเลยว่าเนี่ยฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมีอยู่นะ ฉันเป็นศัลยกรรมแล้วฉันรู้สึกดีนะ ศัลยกรรมแล้วมันปลอดภัยหรือว่าการที่คุณทำตัวน่ารักให้คนอื่นได้ชื่นชมเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการดีนะนะคะ คือน่ารักจนแบบทำให้คนอื่นรู้สึกหมั่นไส้ ไอ้คนที่หมั่นไส้คุณก็คือเขานะ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย เขาทำไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็แค่นี้เนาะ อย่าไปใส่ใจเลยอะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ